เราจะพาพี่น้องไปสำรวจทะเลบ้านใต้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสองคนกับนุ้ยน้อยนะคะ ไปพี่น้องไปลองเบิ่งดูว่า ทะเลตอนนี้เป็นแบบใดเนาะจ้ะเนาะ เป็นตาย้านบ่ ยังคลื่นแรงบ่ซี้นะพี่น้องจ้ะ สาวเดือนสิพาไปเบิ่งนะจ้า นะคะ ไปกับนุ้ยน้อยสองคนนี่แหละ ขี่มอไซค์ไป บ่ไกลพี่น้องจ๋านะคะ บ่ไกล ขี่มอไซค์ไปประมาณบ่ถึง 10 นาทีนะคะทุกคนค่ะ นะคะ แล้วไปเจอกันที่ทะเลนะคะทุกคนนะคะ คลื่นทะเลนะคะทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากับนุ้ยน้อยนะคะทุกคน มากับนุ้ยน้อย มาดูคลื่นทะเล
ขึ้นเหมือนเดิม
บ่ได้มาเล่นเด้อพี่น้อง มาเบิ่งคลื่นทะเล มื้อนี้มาสำรวจคลื่นทะเลหาดลงสาธารณะบ้านใต้นะคะ เกาะสมุยบ้านใต้นะคะ มาดูคลื่นทะเลนะคะ คลื่นลมแรงมากเลยนะคะ โอ้ มานี่มาดูคลื่นแล้ว คลื่นแรงมากเลยเนาะ โอ้ น่ากลัวจังเลย ทุกคน น่ากลัวมากเลยนะคะ คลื่นแรงมาก นี่แหละทุกคนนะ น่ากลัวมากเลยนะ คลื่นแรงมากทุกคนค่ะนะคะ นี่นะคะ น้ำมันเหมือนจะลดนะ แต่ว่าคลื่นมันแรงทุกคน
ใช่
คือจั่งน้ำมันลดเนาะจ้ะ มันบ่นิ่งนะคะทุกคนนะ
นี่น้ำมันลดแล้วแม่
ลดแต่ว่าคลื่นยังแรงไง อย่างแรง
มันยังเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้
เพราะว่ามันไม่มีเรือไง แม่ ถ้าเราเล่นมันพัดไปเลยนะ
นี่ตรงนั้นยังมีคนอยู่นะทุกคน ฝั่งนั้นยังมีคนไปนั่งเล่นเสยอยู่นะ ฝั่งนั้นนะคะ ยังมีคนไปนั่งเล่นนะ ตรงนั้นก็คลื่นแรงคือกันนะทุกคนนะ คลื่นแรงมาก คลื่นแรง
คลื่นแรงมาก
น่ากลัว น่ากลัว
น่ากลัวมากเลย
น่ากลัวมาก
มันขึ้นสูงเหมือนสึนามิเลยอะ แม่ มันขึ้นสูงมากเลยเนาะ เห็นไหม เห็นไหม มันขึ้น
บรรยากาศนะคะทุกคน เหมือนฝนจะตกนะ แต่ว่าก็บ่ตกเนาะจ้า ลมแฮง ลมแฮง ลมบนบก ทั้งลมทะเลทุกคนเอ้ย ตอนนี้นะคะ ถ่ายภาพสุด บรรยากาศทะเลให้ดูนะคะ
แม่หนูอยากปัสสาวะ
นุ้ยไปนั่งแอบตรงนั้นก็ได้นะ ตรงแอบกำแพงอ่ะ ไปเลยเดี๋ยวเขากลับไปแล้วไปเลย ทางเข้าร้านอาหารนะคะทุกคน ถนนเข้าร้านอาหารจ้า อู้คลื่นนี้น่ากลัวมากเลย นั่นแหละนั่นแหละ มาเป็นละลอกละลอกเลยทุกคน โอ้โห น่ากลัวมาก เห็นไหมน่ากลัวไหม
เห็นไหมมันขึ้น
เออน่ากลัวไหม
แม่หนูนั่ง
ไม่อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้มานี่ อันตรายเร็วๆนุ้ย มาอย่าไปใกล้ มาเร็ว น่ากลัวทุกคนนะ แม่กลับก่อนนะ มาเร็วๆเร็วๆคลื่นมาแรง มาคลื่นมาแรงมาก น่ากลัวทุกคน ไม่กล้านั่งใกล้นะ ไม่กล้านั่งใกล้หลายพี่น้องย่าน ไม่กล้านั่งใกล้ทะเล ดูคลื่นนะทุกคนน่ากลัวมากเลยนะคะ นี่
แม่หนูขอเล่นทรายก่อนค่ะ
โอ้โหคลื่นนี้
แม่หนูขอเล่นทรายก่อน
นี่เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ นั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ นั่งเล่นพานุ้ยน้อยเล่นแป๊บหนึ่งก็จะกลับแล้วนะทุกคนนั่งเล่นทราย อ่ะ เล่นแป๊บนึง บรรยากาศทะเลน่ากลัวมากนะทุกคน คลื่นสูงมากเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนน้ำทะเลจะลด แต่ว่าคลื่นแรงมากนะคะ ทุกคนค่ะ
แม่ดูนะ คลื่นมันสูงมากเลยอะ ใช่ไหม คลื่นมันสูงแล้วก็พัดมา นั่น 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 นะ นั่น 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 มันกำลังขึ้นมา นั่น นั่น
โอ้โห น่ากลัวมาก มานี่ มันอย่าลงไปนะ อย่าลงไปนะ เออ
แม่พาจะไปดูตรงนั้นก่อน
น่ากลัวมากทุกคน นุ้ย แม่ไม่ไปแล้ว กลับแล้ว นุ้ย มาเร็ว ทะเลแบบน่ากลัวมากวันนี้ มาดูคลื่นทะเลแบบน่ากลัวมากทุกคน บอกเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกนะคะ ฝนตก 3-4 วันติดต่อกันนะคะทุกคนค่ะ บัดนี้เฮามาเบิ่งคลื่นทะเล คล้ายๆ น้ำมันลดนั่นแหละ น้ำลด แต่ว่าคลื่นมันยังแรงมาก เล่นไม่ได้นะคะทุกคน อันตราย คลื่นแรงมากเลย คล้ายๆ ทะเล ลมทะเลแฮง น่ากลัว ทีนี้สาวเดือนกับนุ้ยน้อยก็จะกลับแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปแล้วทุกคนค่ะนะคะ